เด็กคนนี้เป็นใคร ทำไมหน้าคล้ายเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีจังเลยค่ะ แอดเองก็สงสัยไปอย่างนั้นค่ะ เพราะว่าคนเรามันต้องมีความสงสัย เพราะว่าเด็กชายคนนี้นะคะ ขาวผิวขาวร่างเล็กบอบบาง หน้าคล้ายมากๆค่ะ หน้าคล้ายเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีมากๆค่ะ แล้วก็มาเดิน แล้วองค์ทียังเดินจูงแขนอีกนะคะ ก็เป็นที่น่าสงสัยค่ะว่าลูกใครนะคะ แต่แอดก็ไม่ได้รู้นะคะ ความจริงนะคะว่าเป็นลูกใครนะคะ ทำไมองค์ทีปังกรถึงได้เดินจูงแขนเดินนะคะ แอดก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ บางเพจนะคะก็เรียกว่ามัมก้อยนะคะ มัมก็หมายถึงว่าแม่ค่ะ แม่ก้อยค่ะ ชื่อก้อยเป็นชื่อเล่นของเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีนะคะ ที่เขาเรียกกันว่ามัมนะคะ มัมก้อย มัมก้อยนะคะ นี่เป็นภาพเมื่อปี 2567 ค่ะ เจ้าฟ้าทีปังกรนะคะ ไปดูงานที่จังหวัดเชียงรายค่ะ แล้วแอดก็เห็นเจ้าฟ้าทีปังกรเดินจูงมือกับเด็กน้อยคนหนึ่งนะคะ เด็กน้อยคนนี้ก็ขาวนะคะ จะว่าเป็นลูกฝรั่งก็ไม่ใช่ค่ะ ขาวแล้วถ้าลูกฝรั่งก็ต้องจมูกก็จะเป็นอีกแบบค่ะ แต่ขาวมากๆ รูปร่างก็บอบบาง ผอมเล็กมากค่ะ ก็ได้แต่สงสัยค่ะ FC ก็มาช่วยแอดสงสัยด้วยค่ะ เป็นงานสวนไม้งามริมกกนะคะ จังหวัดเชียงราย เมื่อวันที่ 27 ธันวาคม 2567 เจ้าฟ้าทีปังกรเสด็จเป็นการส่วนพระองค์ค่ะ จะยังไงก็แล้วแต่นะคะ เป็นข้อสงสัยของแอดเฉยๆค่ะ ว่าเด็กที่เจ้าฟ้าทีปังกรเดินจูงมือนะคะ เป็นใครนะคะ แอดก็แค่สงสัยค่ะ ทุกคนมีสิทธิ์สงสัยนะคะ ประเทศไทยเป็นประเทศประชาธิปไตยค่ะ มีสิทธิ์สงสัยว่าจะเป็นใครเป็นอะไรนะคะ มีสิทธิ์ออกความคิดเห็น มีสิทธิ์วิพากษ์วิจารณ์ค่ะ และมันก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของแอดค่ะ ที่แอดสงสัยเด็กผู้ชายคนนี้นะคะ รูปร่างบอบบาง ผอมขาวคนนี้นะคะ มีใครสงสัยเหมือนแอดบ้าง แอดก็อยากจะรู้เหมือนกันค่ะ ว่ามี FC สงสัยกับแอดหรือไม่ ดูลำแขนดูรูปร่างนะคะ ผอมบอบบางเพรียวมากค่ะ ซึ่งก็อดสงสัยว่าเป็นลูกเต้าเหล่าใครนะคะ เป็นลูกหลานของใคร ยังไงถ้า FC สงสัยก็ออกความคิดเห็นได้นะคะ แอดไม่ว่าอะไรค่ะ ทุกคนมีสิทธิ์ออกความคิดเห็น ทุกคนมีสิทธิ์วิพากษ์วิจารณ์ในขอบข่ายขอบเขตค่ะ